ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เลยทีเดียวค่ะ และเมื่อวันศุกร์นะคะมีแรงกลับเข้ามานะคะ ซื้อทำกำไรเนี่ยนะคะ ก็เลยนะคะทำให้ราคาบวกขึ้นมาเล็กน้อย สามจุดสี่ ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ silver อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนราคาทองคำบ้านเราเช้าวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ โดยราคาซื้อขายยังเป็นเหมือนเช่นที่ประกาศขึ้นมา โดยราคาทองคำแท่งซื้อบาทละ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ขาย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณขายออกที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ราคาทองคำนะคะที่เคลื่อนไหวในตลาดต่างประเทศนั้นยังมีแนวโน้มเชิงบวกนะคะ โดยราคาทองคำตอนนี้นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่านะคะถึงแม้ว่าดูแล้วอาจจะกลับมาเป็นขาขึ้น แต่ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรค่ะ ตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตาสัปดาห์นี้ก็วันนี้มองไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ ถ้าเกิดสามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ โดยกรอบกว้างๆนะคะสำหรับนักลงทุนระยะกลางนะคะ ก็น่าจะมองเอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ยังคงต้องจับตาดูนะคะในด้านของการเคลื่อนไหวของทองคำว่ามีความสัมพันธ์กับตัวใดนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนก็จะมีความรู้สึกต่อการลงทุนในทองคำต่างกันนะคะ ในบางช่วงจังหวะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ การประกาศของคุณเบอร์นันเก้ออกมาผิดหวังต่อตลาดก็มีผลทำให้ราคาทองคำลดลงไปด้วยค่ะ แต่ล่าสุดค่ะหลังจากการประชุมที่ยุโรปนะคะ จะมีทิศทางต่อราคาทองคำอย่างไรเรามาพูดคุยกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของ YLG Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะสัปดาห์นี้ราคาทองคำมีแนวโน้มเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำเองเรามองว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบอยู่นะคะคุณลูกปัด
ค่ะ
โดยที่ถ้าดูราคาทองต่างประเทศเนี่ยกรอบจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะคือแต่ถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราเนี่ยเรามองอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันสองร้อยจนถึงระดับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำคือโดยรวมเรามองว่าการปรับขึ้นของทองคำยังไม่ได้เป็นขาขึ้นทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะ ในบางจังหวะอย่างสัปดาห์ก่อนเราก็จะเห็นว่ามีการย่อตัวลงค่อนข้างแรงด้วย
ค่ะ
สัปดาห์นี้จะมีโอกาสได้เห็นการเคลื่อนไหวที่ผันผวนในลักษณะนั้นอีกไหมคะ
อืมคือเรามองว่าน่าจะยังนะคะจนกว่าจะเอ่อใกล้ๆช่วงที่หรือว่าวันที่จะมีการประกาศผลของในเรื่องของกรีซเองนะคะเพราะว่าข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เรามองว่ายังไม่มีนะคะก็ส่วนอื่นก็จะเป็นข่าวเศรษฐกิจทั่วไปนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะยังสามารถอยู่ในในกรอบของเท่านี้ได้นะคะคือยังไม่ขึ้นทีเดียวหรือยังไม่ปรับตัวลดลงทีเดียวแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าอย่างในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมานะคะถึงประมาณเกือบเกือบสามสิบเหรียญ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แต่โดยรวมเนี่ยอย่างกองทุนใหญ่ๆอย่าง
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ SPDR Gold เองซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเองนะคะ ก็มีการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นปริมาณเกือบเกือบหนึ่งตันได้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว จะเห็นได้ว่าถ้ามีการย่อตัวก็จะมีการทยอยสะสมหรือแม้อย่างพวกกองทุนต่างประเทศเองก็มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้คุณทิพาแนะนำนะคะ คนที่มองจังหวะจะเข้าไปลงทุนในทองคำมองไว้ที่ระดับราคาเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะแนะนำว่าการย่อตัวนะคะถ้าต่ำระดับประมาณถ้าต่ำระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะก็ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถือว่า
ค่ะ
เป็นจังหวะที่เข้าซื้อได้นะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นแต่ว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาแถวๆระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แนะนำให้ขายทำกำไรคือตอนนี้เองก็ยังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณทิพามากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นกรอบการเคลื่อนไหวนะคะสำหรับคนที่ลงทุนในทองคำนะคะ ส่วนใครที่เล่นในด้านของ Silver Future ให้ระมัดระวังระดับราคานะคะที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีทางเลือกในด้านของการลงทุนประเภทการออมมาฝากกันค่ะ